นี่เป็นงานศพของตานะครับ ชื่อตาคำปุนนะครับ มา หาตาแต่เมื่อวานแล้วครับ
ยังบ่ยาก
ท่านก็เสียชีวิตตอนประมาณตีสามนะครับ
มาแต่พาบ่อ้วนไปหดยา
ของเมื่อคืนนะครับ
ก็เลยนั่งคุยกันกับวัน
นะฮะอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับ ตาเป็นคนแต่ก่อนก็เลี้ยงดูฮะ เลี้ยงดูตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะ บ้านแกก็นะฮะ อยู่คนเดียวครับ
ได้ตัวเนาะ
ไม่มีลูกไม่มีเมียฮะ ไม่มีลูกไม่มีเมีย
ไป ร้าน
อยู่คนเดียวลูกหลาน มาดูแต่ละวันฮะ จะเป็นแกเป็นอสมฮะ แกก็ทำอสมแล้วก็มีเงินเดือนประจำฮะ
อสมนั่น
ตอนนี้ก็เสียแล้วฮะ ไม่อยู่แล้วฮะ อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับ เป็นหลายโรคครับ ทั้ง โรคไตวายเฉียบพลัน โรคเบาหวาน โรค กล้ามเนื้อหัวใจโต โรค ถุงน้ำดี เนี่ยครับ ถุงน้ำดีโต ใหญ่ทับเส้นเลือดหัวใจอะไรนี่นะครับ หลายโรคครับ สี่ห้าอย่าง แล้วก็เลือดติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยครับ ติดเยอะเลยครับ นะฮะ จะตั้งบุญกุศล จะตั้งกุศล บำเพ็ญกุศลศพ สามคืนครับ วันพฤหัส เป็นวันฌาปนกิจครับ แล้วก็จะทำบุญให้แกเลยครับ แล้วก็จะ ตักบาตรตอนเช้าวันเสาร์นะครับ นะฮะ สภาวะ ร่างกายของชนบทชาวบ้านครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ อำเภอยางตลาด เนี่ยนะฮะ ไม่เหมือน จะไม่เหมือน จะไม่เหมือน จะไม่เหมือนที่ภาคกลางฮะ ลงทุนเยอะครับ ลงทุนเยอะ ภาคกลางไม่เท่าไหร่ฮะ แต่ที่กาฬสินธุ์เยอะฮะ นะฮะ ผมบอกว่าทำไมไม่เอา ทำไมไม่เอารูปหล่อๆ รูปอสมหล่อๆมาลง เขาก็ไม่เอามาลงฮะ เขาเอารูปนี้ฮะ จะชอบครับ จะเป็นอสมฮะ นะฮะ ยายคนนั้นเป็นน้อง เป็นน้องสาวแกฮะ ผู้สุดท้อง นะครับดูนะฮะ ผมก็จะกลับวันเสาร์ตอน เช้าครับ จะถึงสระบุรีก็ประมาณตอนเย็นพอดีครับ จะได้กลับหกคืนพอดีครับ ไม่เกินพรรษานะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อันนี้คืออีสานฮะ แต่ก่อนจะมีตอนนี้มันจะมีเป็นแบบเป็นบ้านแกทำครัวข้างข้างบนฮะข้างข้างบนแกทำครัวฮะ แต่ก่อนตัวนี้เป็นเป็นเป็นไอเป็นน้ำหมดนะฮะตัวข้างล่างเป็นน้ำไหลนะฮะ เป็นบ้านสมัยเก่าครับ แกก็อยู่คนเดียว ไม่มีลูกไม่มีเมียครับ นะฮะ ของหมู่บ้านฮะนี่เป็นน้าครับ นี่ฮะ ห้องน้ำก็คืออยู่ ลักษณะนี้เลยครับ อยู่คนเดียวนะจะมืดนิดนึงนะครับ นะฮะห้องน้ำแกฮะ
หอย ผ้าหอย ผ้าหอย อันงามนี่แม่จะไพ่ได้ ไม่ไพ่
นะฮะห้องน้ำแกฮะนะฮะ ด้านแม่ครัวนะครับ มีตัง ตังฮะ <laughs> โอ้ยยังนี่ อะไรอะอะไรอะตังโอ้โหคิดถึงแต่คิดถึงฮะ เกินแล้ว
เจ้าหน้าเจ้าหลัง เจ้าหน้าเจ้าหลัง
แม่ครัวทำอะไรกินพรุ่งนี้
ค่ะพรุ่งนี้ยังไม่มีเลยค่ะ แต่ว่ามีแต่ตอนนี้ทำยำค่ะ
พรุ่งนี้ทำยำทำทำให้ใครเนี่ย
ทำยำให้
ทำทำให้โต๊ะนู้นเหรอ
ให้คนที่มาเป็นเพื่อนเจ้าภาพค่ะ
<laughs> นี่ครับ ประเพณีอีสานครับ ต้องมีวงไฮโลฮะ นะฮะมีวงเล่าครับ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็จะประมาณวัน ประมาณวันอาทิตย์ครับถึงจะได้ดูจ๋อไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ